องค์การอนามัยโลกออกมาระบุว่าโควิด-19 ยังคงถือเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระดับโลก แม้ว่ามันจะได้รับการประกาศให้ดำรงสถานะดังกล่าวมานานเกือบ 3 ปีแล้วก็ตาม ทางคณะกรรมการฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้โควิด-19 เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขครั้งแรกเมื่อวันที่ 30 มกราคม ปี 2563 ซึ่งช่วยให้เกิดความมุ่งมั่นในการเร่งการวิจัย ระดมเงินทุน และจัดวางมาตรการสาธารณสุขเพื่อควบคุมโรค คณะกรรมการฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลกกล่าวว่าแม้การรับรู้ของสาธารณชนจะเป็นไปในทางที่ว่าการแพร่ระบาดใหญ่ได้ยุติลงแล้วในบางส่วนของโลก แต่โควิด-19 ยังคงเป็นสถานการณ์ด้านสาธารณสุขที่ส่งผลกระทบในทางลบ และมีความร้ายแรงต่อสุขภาพของประชากรโลก โดยก่อนหน้านี้องค์การอนามัยโลกระบุว่าแม้ผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่จะลดลงในหลายพื้นที่ของโลก แต่ประเทศต่างๆยังจำเป็นต้องเฝ้าระวังและผลักดันให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางที่สุดเข้ารับการฉีดวัคซีน นอกจากนี้นายเท็ดรอส อัธานอม กีบรีเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกกล่าวว่าการระบาดใหญ่ครั้งนี้ทำให้เราประหลาดใจมาก่อน และมีความเป็นไปได้สูงที่มันอาจจะยังคงทำได้อีกครั้ง